มันยังไงก็ไม่ทันรอบนี้ถูกไหม
ไอ้ดีดบ้านอะไม่น่าจะทัน
ก็รอบถัดไป
รอบปีนี้หรอกค่ะ
ดีดบ้านแต่ก็จริงๆอ่ะวิธีการดีดบ้านคืออย่างที่พี่โต้งหรือที่เราคุยกันให้ตั้งเป็นกองทุนดีกว่า
ตั้งเป็นกองทุน
คือทำไมต้องตั้งเป็นกองทุนเพราะบ้านแต่ละคนความต้องการแต่ละคน
ไม่เท่ากัน
ใช่
ไม่เท่ากัน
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 ใช่
แล้วก็ต้องระยะเวลาต้องการก็ไม่เหมือนกัน
มันคล่องตัว
ใช่
เหมือนที่พี่บอกคือว่าอย่าไปกำหนดแค่เรื่องปริมาณนะให้บอกเลยว่าต้องไม่เกินชั้นไหนอะไรเงี้ยชาวบ้านเขาจะได้ทำ
ใช่ ใช่ต้องกำหนดเลยนะคะว่าพื้นที่นี้รับไม่เกินกี่เมตรกี่เมตรเพราะว่าอย่างเขื่อนอย่างประตูน้ำอย่างทุ่งเขาต่างๆเนี่ยค่ะเขาจะมีความจุอยู่แล้วแต่ทำไมเราอยู่ริมแม่น้ำกลับบอกว่าเรามี limit ไม่ได้สมัยก่อนก็ไม่ได้ท่วมสูงขนาดนี้นะคะแต่พอมีการบริหารจัดการมาที่ส่งมันจะกล่าวว่าบริหารได้ไหมคะ
อืมอืม อืมอืม เข้าใจ อาจจะรบกวนลองทุ่งเรื่องครับได้
และเหตุผลอะไรที่ทำให้เขาถึงสทชถึงเคาะว่าเป็น 2007 นะ คือเขาไปมองว่ามันไหลออกไม่ได้แล้ว
เนี่ย ก็จากเขื่อน
นี่ไง
หรือว่า
แล้วก็จากพายุ
คะจากเขื่อนแล้วก็น้ำที่มันมีน้ำไซโฟน้ำอะไรเงี้ย
จากเขื่อน น้ำที่เหนือจาก
คือเขาคิดว่าถ้าตรงนี้มันเต็มต้องปล่อยมันจะไม่
เหนือมา
ใช่
พอ
ใช่แล้วเขาจะมีระดับอยู่เนี่ยค่ะที่เป็นระดับ
ใช่
ซึ่งเราไม่เชื่อการคาดการณ์นี้ หรือเรา
ถามว่าเชื่อ
หมายถึงว่า
เชื่
ไหมเชื่อแต่ถามว่ามวลน้ำจากเขื่อนภูมิพลที่จะมาเขื่อนภูมิพลเนี่ยมันเพื่อปั่นกระแสไฟฟ้าด้วย
อ
ยังไงมันก็ต้องระบายตลอดเวลานะครับจากเขื่อนอะไรสิริกิติ์นะครับและเขื่อนที่อุตรดิตถ์นะครับมันถ้ามาก็มาถ้ามันก็มาครับทางเนี้ยปิงวังนะครับมาปุ๊บทางนี้มันก็จะทางเนี้ยมัน
อืม
อั้นได้ภูมิพลนะแต่ตรงเนี้ย มันไม่มีที่รองรับมากมายนะถามว่าทำยังไงคุณจะระบายพื้นที่ออกทางนี้ได้ ดูดออกก็ต้องดูดออกใช่ไหมครับถึงเวลาที่มันสูงกว่าน้ำไหลไม่ขึ้นดูดออกคุณต้องดูดออกไปเก็บเพื่อวิธีการบริหารจัดการน้ำให้ได้ถามว่า ไปถึงประชาชนมีน้ำใช้เลยกับ ดูดน้ำเข้าไปใช้ชอบอันไหน แต่ตอนแรกถ้าเกิดไปที่แรกๆคนอาจจะไม่ชอบน้ำเข้าไปเยอะน้ำเข้าไปมากน้ำเข้าไปทุ่งนาพื้นดินของเขาคนอาจจะไม่ชอบแต่ถ้าเป็นความเคยชิน มีน้ำเข้าไปเขาไม่ต้องทำอะไรอยู่ดีก็มีน้ำมาให้ใช้โดยที่เขาไม่เดือดร้อนที่ไม่เดือดร้อนอะไรครับ คลองลึก3 เมตรแต่ปัจจุบันอาจจะไม่มีน้ำในคลองเลยแต่เอาน้ำอยู่ในคลองสัก2.50 เมตรหรือ3 เมตร
ปล่อยชนประทานมาไหม
มันก็จะปล่อยเข้าไปได้เลยนะต้องวิธีการบริหารจัดการน้ำคลองแต่ละคลองทั่ว
ปล่อยชนประทานไหม
มันไม่มาหรอกไอ้นี่
จาก แม่น้ำเจ้าพระยามาเนี่ยมันมีคลองมากมายพื้นที่รับน้ำมากมาย
มันมาเฉพาะ ไอ้สั้นนี่อย่างเดียว
ก็ต้องช่วยกันสำรวจตรงนี้ครับผมก็
แล้วมีเรื่องอะไรไหมครับ
ก็
อืม
เสนอก็คือว่าอย่างคลองสาขาในทุ่งอะค่ะที่บอกว่ามันมีคลองสาขาเยอะเราไปเน้นฟื้นฟูคลองสาขาในนั้นด้วยคือถ้าจะมารอก้าวแผนหลักของประเทศอะค่ะมันไม่ทันการเพราะว่ากว่าจะเสร็จอย่างทนอย่างบางบานบางไทรเนี่ยถามว่าจะมาเร่งให้เสร็จปี69ซึ่งก็ไม่รู้ว่าจะเสร็จจริงหรือเปล่าแล้วแต่ไอ้คลองสาขาที่มันมีอยู่เนี่ยเราสามารถเข้าไปขุดลอกหรือทำความสะอาดหรืออะไรได้ทันที
มันต้องไปดูอันนี้ด้วยเนาะอันนี้จะบอกว่า
นี่ครับ
ช่วงอินบุรี แม่น้ำเจ้าพระยาก่อนที่จะมีเขื่อนเจ้าพระยา ในอดีตนะฮะจะเป็นลักษณะการปลูกข้าวฟางลอยกันทั้งนั้นใช่ไหมชุมชนก็ยังอยู่กันตามสบาย แต่ปัจจุบันเนี่ยหลังจากทำเขื่อนเจ้าพระยาก็จะมีถนนคันคลองกั้นเหมือนกัน แล้วตรงนี้กลายเป็นข้าวนาปังหมดไปแล้ว เห็นไหม ลักษณะแบบเนี้ย มันจะเห็นภาพทันทีถ้ากรณียังเอา ทุ่งรับน้ำ ถามว่าตรงนี้ก็ยังทำเป็นทุ่งรับน้ำได้ไม่ใช่ทำไม่ได้นะ ใช่ไหมอันนี้จะเห็นความต่างกันเลย ฉะนั้นก็คือ
ตรงนี้มันคือตรงไหนของที่มันมีน้
สิงห์บุรี
อยู่แถวไหนอยู่แถวไหน
หลัง
สิงห์บุรี
อยู่นี้ไหมอยู่แถว
ผ่านเขื่อน
หลัง
แถวนี้ไหม
ผ่านเขื่อนมาแล้ว
แถวแถวฝั่งนี้ค่ะ
ประมาณนี้ ประมาณนี้
คือ
ชัยนาทสิงห์บุรี
ไม่ใช่ที่อยุธยาครับแต่เหมือนกันเพราะมันคล้ายกัน
ชัยนาท
อันนี้มันก็จะเป็นแบบ
แต่ที่อยุธยาอย่างนี้ครับที่อยุธยาเนี่ยเขาไม่มีผนังกั้นน้ำขึ้นมาอย่างนี้ที่อยุธยาเนี่ยไอ้ที่เราอยู่วันเนี้ย
นี่อยุธยาจะเป็นแบบนี้ค่ะ
มันคืออันนี้
นี่คืออันนี้คือแม่น้ำนะคะ
คือไอ้บ้านสีบ้านพวกนี้ครับมันต้องกินโดนน้ำท่วมไปแล้วอันนี้ครับที่อยุธยา
นี่คืออยุธยาค่ะ
อืม
จะเป็นแบบนี้ก็คือบ้านอยู่ริมแม่น้ำเมื่อก่อนมันไม่มีผนังใช่ไหมคะไม่มี
ไม่มีคันกั้น
น้ำก็จะไปตามคลองตามแม่น้ำตามใต้ถุนบ้านแต่ทุกวันนี้ก็คือมีผนังกั้นน้ำน้ำมันยกตัวสูงขึ้นแล้วดูผนังค่ะอันนี้ถ้าเปรียบเปยจากผนังก็คือผนังเท่าหลังคาถ้าวันนี้คืนนี้เขาอยากปล่อยน้ำตุ้มขึ้นมามิดหลังคาใครทำไงอะ ยายก็ลอยคอออกมาเลยตอนทุกวันนี้ออกทางไหนอะ
อืม
เมื่อกี้บอกหนูออกทางหลังคาไม่ใช่เหรอ
ใช่ครับ
เฮ้ยบ้านลุงนี่ปีนหน้าต่างออก
ได้ครับครับ โอเคครับ
เนี่ยค่ะปัญหามันก็คือที่ว่า ปริมาณน้ำที่ปล่อยมา มันน้อยแต่ระดับน้ำมันเยอะขึ้นทำให้เราอะค่ะปรับตัวไม่ได้เดี๋ยวจะข้ามไปฝั่งบางชะนีใช่ไหมเดี๋ยวไปดูฝัดม้าก็ได้ฝัดม้าเขาติดไว้
อืม ใช่ใช่
2,500 จมไปแล้วนะตอนนี้ระดับน้ำเกือบเท่า
อืม
2,700 แล้วถามว่า
อืมอืม
แจ้งเตือนชาวบ้านยังไง
อืม
อ่ะชาวบ้านอย่างเราก็พยายามศึกษาข้อมูลเขาใช่ไหมคะว่าเฮ้ยเราจะต้องดูข้อมูลเขานะเพื่ออ้างอิงว่าเราจะปรับตัวยังไงยกของแบบไหน ถ้ามันถึงพื้นแล้วเนี่ยเราจะหนุนอะไรขึ้นไปเท่าไหร่แต่ทุกวันนี้คือข้อมูลเขามาอ้างอิงแทบไม่ได้
อืม ใช่
ไอ้ตัวเลขออกมาจริงค่ะแต่ระดับน้ำมันไม่
ก็อย่างที่บอกครับ ฝัด ฝัดไม้อย่างที่บอกครับสมมติเขาตีแค่เนี้ยครับแต่พอมันโดนขังแบบเนี้ยมันก็เลยกลายเป็นว่า
ตก
ท่วมสูงขึ้นแล้วก็นานขึ้นคือกลายว่าปล่อยน้ำมาเท่าเดิมแต่ก็อาจจะ
ใช่
น้ำมันถูกขังอยู่แค่เนี้ยครับ
ปริมาณระดับน้ำมันไม่เท่าเดิมปริมาณเท่าเดิมแต่ระดับไม่เท่าเดิม
มันเลยอาจจะเพิ่มมากขึ้น ใช่
แล้วเนี่ยค่ะก็จะเห็นสภาพก็คือเอาดินเหนียวป้องปากแก้วไว้
ใช่ ว่าไงก็คือ
น้ำกำลังล้น
ก็โอ้อาจารย์คม
อาจารย์คะ
สำเร็จพอดีอาจารย์คมรักครับอาจารย์มหาลัยจากราชภัฏอาจารย์แกเรื่องนี้อยู่ตลอดหรือว่าอาจารย์แกจะอาจารย์จะไปเสริมที่
มีอะไรเสริมไหมคะ อาจารย์ไปเสริมฝั่งโน้นดีกว่า
ได้ไปทางนู้นดีกว่า
อาจารย์ทำวิจัยครับทำปอเอก
โอเค
นะครับเรื่องทุ่งรับน้ำเรื่องการบริหารจัดการน้ำโอ้โทษครับ
แล้วไอ้ทุ่งบอกว่าควรจะมีทุ่งรับน้ำก่อนหน้านั้นระหว่างทางก็คือมันไม่ทันรอบนี้นี่เรากำลังพูดถึงวางแผนไว้นะ
ใช่ ใช่ใช่ใช่ ในแล้วเป็นระยะยาวด้วย แต่เนี่ยเมื่อกี้ที่พี่มนต์เขาบอกนะในทุ่งรับน้ำเนี่ยจริงๆมันมีคลองสาขาที่มันสามารถกระจายน้ำไปได้เนี่ยเหมือนทุ่งเจ้าเจ็ด
ใช่
มันกระจายคลองสาขาไปได้โอเคแต่อันนี้ก็คือสภาพของพื้นที่อพยพครับ
ทุ่งนาทุกทุ่งมันไม่ใช่ทุ่งรับน้ำนะครับมันกำหนดไว้ว่าอันไหนเทใส่ได้ไหนใส่ไม่ได้ถ้าเราวิ่งมาเนี่ยเราบางอันมันแห้งบางอันมันเปียก
ซึ่งถ้าเราจะแปลงสภาพเป็นทุ่งรับน้ำ
มันมีคุณสมบัติของมันคือชลประทานเขาออกแบบเขาบอกว่ามันจะต้องมีโครงสร้างพื้นฐานที่มีคันสูง คันรอบๆที่เป็นถนนอย่างเงี้ยคือคันกั้นน้ำนะครับ มันจะรอบทุ่งเลย บางบานที่เราจะข้ามไปฝั่งนู้นนะมันประมาณ20,000 ไร่ ผักไทยเนี่ยประมาณ100,000 หรือ 200,000 ไร่ประมาณเนี้ยครับ แต่คราวนี้มันบางทุ่งมันไม่มีคันสูงเช่น ทุ่งไทรน้อยอยู่ติดกันกับบางบานเนี่ยอีกฝั่งหนึ่งจะเห็นว่ามันแห้งตลอดทุกปีแล้วตอนนี้ในทุ่งไทรน้อยเนี่ย บ้านจัดสรรขึ้น บริษัทอะไรนะ ไอการไฟฟ้าภูมิภาคขึ้นธรรมกายขึ้น ไม่ได้ใช้เฉพาะทำนา3 รอบแล้วก็มีพวก เมืองกำลังเริ่มกลายเป็นพื้นที่เมืองเพราะว่าเขากลัวว่าถ้าเทใส่ไปแล้วเนี่ย น้ำมันจะไหลไปยังอำเภอ เขตเทศบาลมหาพามของบางบาน ไม่เคยท่วม54ก็ไม่ท่วม แต่จริงๆอ่ะชาวบ้านก็เสนอกันนะฮะว่าไอ้ทุ่งแบบนี้มันน่าจะลง
ยื่นหนังสือ ยื่นหนังสือ
ทำนาอยู่แล้วจริงๆน้ำเนี่ยมันมาพร้อมตะกอน คือถ้าเรานึกถึงอยุธยาแต่ก่อน เวลาฤดูน้ำหลากน้ำมันก็ต้องหลากกว้างๆแล้วความอุดมสมบูรณ์มันมาพร้อมกันกับพวกนี้คราวนี้พอเรากั้นน้ำแล้วตอนนี้เราใช้ปุ๋ยเคมีใช้สารเคมีอย่างเดียว พวกนักนิเวศวิทยาเนี่ยเขาเริ่มกังวลบอกว่า ไม่ยอมปล่อยน้ำเข้าทุ่งเลยเนี่ยเดี๋ยวจะเกิดหายนะในอนาคตโรคอะไรต่างๆจะเยอะขึ้น ผมคิดว่าถ้าเกิดประเด็นที่เราน่าจะศึกษาต่อเนี่ยคือเรื่องระบบนิเวศของแม่น้ำ มันนอกจากเราจะตอนนี้เราแก้ปัญหาโดยโครงสร้างพื้นฐานใช่ไหมครับ ชลประทานเมื่อกี้ไปฟังก็
โครงสร้างแข็ง
โครงสร้างบางบานบางไทรเดี๋ยวชัยนาทป่าสักนะฮะ เอาน้ำลงไปให้เร็วเป็นเหมือนกับทำให้แม่น้ำให้กลายเป็นท่อระบายอ่ะคราวนี้มันอันตรายตรงที่ว่าเฮ้ยโดยธรรมชาติของน้ำเนี่ยมันหลากบริเวณนี้มันเป็นพื้นที่ลุ่มต่ำอยู่แล้วผัดเพลนเนาะยังไงก็ต้องท่วมแต่มันไม่ท่วมเยอะไง ผมว่าอันนี้ในระยะยาวเราต้องเสนอไอเดียแบบเนี้ย ในการทำให้มันสอดคล้องกับสภาพที่มันเป็นจริงของดินดอนสามเหลี่ยมเจ้าพระยา โอเคเดี๋ยว
ขอบคุณครับเดี๋ยว ได้ครับเดี๋ยวยื่นหนังสือไหมครับยื่นหนังสือไหมหรือยังไงครับ ใช่เดี๋ยวขออนุญาตพี่มนต์พี่โต้งครับเชิญได้เลยครับเดี๋ยวผมให้ดูเนื้อหาหนังสืออีกที แต่เอาแล้วส่งไว้ให้แล้วส่งไว้ก็คือเอามาจากข้อเสนอของพี่มนต์แล้ว แล้วก็เรื่องศูนย์อพยพด้วยใช่ ผู้นำฝ่ายค้านไหมครับโอเคเชิญครับพี่โต้งพี่มนต์เชิญครับ เชิญพี่มนต์เชิญด้านนี้
นี่เลยพี่
เชิญ
นี่เอาทางนี้ไหมจะได้ถ่ายรูปได้
ให้เห็นตอนนี้ก็ได้ครับนี่ครับเชิญครับ ขออนุญาตนะครับท่าน ได้ครับ
มาแล้วเขาบอกว่าเราแล้วเขาก็บอกว่าเราน้ำท่วม
ต้องเฉียงมา
เอง
นี่
ได้ได้
แล้วเขาก็บอกว่าเราน้ำท่วม
วันนี้ ขอประกาศต่อหน้าทุกท่านในที่นี้ว่า เวลาของพวกเราได้มาถึงแล้ว
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามและกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ